สวัสดีค่ะที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะอย่าลืมนะคะว่าเรามีน้ำส้มคุณนายแม่น้ำส้มคั้นแท้ 100% นะคะอยู่ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะมีน้ำส้มเช้งน้ำส้มโชกุนแล้วก็ส้มอะไรอีกคะ ดู <laughs> โอ้ค่ะนี่แหละค่ะเป็น ส้มโชกุนนะคะส้มสายสามสายพันธุ์รวมอยู่ในขวดนี้เลยนะคะวันนี้คนสวยนะคะบอกว่าเอาอาหาร นะที่อยู่ใต้ดินนะคะอยู่ใต้ดินนะคะมาฝาก
ใต้ดิน
พี่สาวคนชราว่าอย่างนี้นะคะอาหารสำหรับคุณครูเกษียณนะคะอาหารที่หายากที่สุดเลยนะคะแล้วก็ดูนะคะก่อนที่จะกินนะคะก็คือไม่ได้กินน้ำส้มนานแล้วนะแม่คะคนแก่กินก็จะได้แข็งแรงนะคะ ขอบอกว่าดื่มเมื่อไหร่สดชื่นเมื่อนั้นนะคะน้ำส้มคุณนายแม่ค่ะขวดนี้25 บาทนะคะ ถ้ายกโหลก็ไปเลยค่ะโหลละ250 บาทดูนะคะ อาหารใต้ดินอาหารชั้นเยี่ยม แซ่บอีกแล้วค่ะขอบอก ใครสนใจ สั่งทักมาเลยนะคะที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กจะหามาขายอีกเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็บินขึ้นบนฟ้าเลยว่ายังกลับจะยังไปหาจับมาได้ ทอดตั๊กแตนก็แซ่บเวอร์อีกแล้วค่ะขอบอก กินทุกอย่าง ระวังเท้าเล็กๆของมันนะคะดีดที่ปากแล้วก็ไปติดที่คออีกนะ แต่เขาบอกว่าแซ่บเวอร์จริงค่ะไปหามากินนะคะสวัสดีค่ะ